สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวออนไลน์ ทุกท่านครับวันนี้พบกับผมโค้ชเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการขายสินค้าออนไลน์นั่นเลยครับ เพื่อนๆพี่น้องที่มีประสบการณ์ในการขายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องการ ยอดขายไม่ปังมั่งอะไรการปิดการขายมีปัญหามากมายที่ประสบปัญหานะครับในระยะการ ทำงานแรกเริ่มเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับพอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็การ การ การทำงานเนี่ยจะจะลำบากยากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลย วันนี้ผมมี หลักการที่การที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้กับกับ กับการขายออนไลน์ของของพี่น้องชาวออนไลน์นะครับ ผมมีหลักการสำคัญที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์จริงแล้วก็ได้ลองทำปฏิบัติตามขั้นตอนนี้มาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าได้ผลนะครับยอดขาย ยอดขายพุ่งขึ้นปังขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นวิธีที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับ คือปัญหาของการทำงานของแต่ละแต่ละคนอาจจะ ขาดกระบวนการขั้นตอนที่ที่เป็นที่เป็น เป็นรูปแบบเป็นรูปธรรมนะครับก็ทำไปโดยอาจจะ เล่ากันสู่จากเพื่อนฝูงเพื่อนฟังมาเนี่ยก็ลองมาทำมาขายอันนั้นดีอันนั้นขายดีก็ลองขายนั่นดูคือไม่มีหลักการไม่มีหลักเกณฑ์นะครับวันนี้ผมยินดีนำเสนอนะครับหลักการการขาย ของออนไลน์นะครับยังไงให้ปังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ <coughs> นะครับหลักการที่ ที่สำคัญที่สุดที่ผมเคย เคยเกริ่นไปแล้วตั้งแต่ บทที่แล้วนะครับ ขายยังไงให้มันมันปังคือได้ได้ประโยชน์สูงสุดในการขายนะครับ ผมสรุปหลักการมาห้าประการนะครับเดี๋ยวไปตามรายละเอียดกันครับ หลักการการขายสินค้าขายของออนไลน์ให้ยังไงให้ปังในในในข้อที่หนึ่งนะครับ รายละเอียดสินค้าต้องดีหมายความว่ารายสินค้าที่คุณตัวมาต้องต้อง เอ่อ สินค้าตัวนั้นต้องสามารถช่วยแก้ปัญหากับกับลูกค้าได้นะครับ แล้วอย่าลืมสำคัญนะครับในการใส่รายละเอียดในเรื่องสินค้าเนี่ย ต้อง ต้องเอ่อต้องบอกในสิ่งที่คุณต้องการให้ลูกค้าทำนะครับเขาเรียกว่า call to action นะครับ คือโดยทั่วไปที่ที่มีการโพสต์เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าในในโพสต์ Facebook ในต่างเวลาโพสต์ลงเนี่ย แค่ สนใจเพียงว่าสนใจแล้วก็อะไรแค่แค่นั้นคือไม่ไม่บอกรายละเอียดให้ชัดว่า ต้องการให้ลูกค้าทำอะไรนะครับต้องการให้ลูกค้าคลิกลิงก์เพื่อเพื่อไปสู่การซื้อในในสินค้าในตรงนั้นหรือเข้าไปตรงไหนยังไงเนี่ย บอกให้ชัดไปเลยครับ คลิกลิงก์นี้เพื่อซื้อสินค้าคลิกลิงก์นี้เพื่ออะไรก็แล้วแต่ต้องบอกให้ชัดเจนนะครับ ในส่วนรายละเอียดสินค้าอีกอย่างคือ พยายามหาแคปชั่นดีๆนะครับมาใส่ในรายละเอียดของสินค้าของคุณเนี่ยตัวนี้สำคัญนะครับ ลูกค้าเนี่ย เห็นแคปชั่นที่โดนๆนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าอยากอยากลองใช้สินค้าตัวนั้นนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะครับ แล้วก็ ประการต่อไปนะครับหลักการประการที่ต่อไปคือรูปภาพและคลิปสินค้าเนี่ย ต้องเด่น นะครับ ต้องเด่นเด่นคือยังไง รูปภาพที่เราเรานำมาเสนอในโพสต์ในในในหน้าเว็บในหน้าเพจ ต้องมีความน่าสนใจนะครับต้องต้องเหมือนว่าต้องต้องโดนในในทันทีนะ ต้องให้ลูกค้าที่เข้ามาดูภายในสามวิสามวินาทีแรกเนี่ย ต้องสะกดลูกค้าให้ได้นะครับถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าจะเริ่ม จะเขี่ยเราทิ้งพูดง่ายนะครับจะเขี่ยทิ้งใช้นี้เขี่ยนะครับ อืม นี่แหละครับหลักการสำคัญ มันต้องมันต้องละเอียดต้องเด่นต้องดีแล้วก็ต้องต้องต้องโดนต้องดึงดูดใจลูกค้าในณสะกดจิตใจลูกค้าณเดี๋ยวนั้นได้ และรูปภาพสินค้าที่เรานำมาใช้ใน ใน ในเพจในหน้าเว็บไซต์เราเนี่ยนะ ต้อง เอ่อ เหมาะสมกับลักษณะของที่เราขายสมมติ ลูกค้าขายเรื่อง ความงามเรื่องสวยงามก็ต้องสีสันต้องดูหวานดูแบบอะไรให้มันให้เหมาะกับกับลักษณะสินค้าที่เราที่เรานำเสนอนะครับ ก็เลย เอ่อ <coughs> ส่วน ลักษณะงานอื่นที่ไม่เน้นภาพอ่ะดูความคมชัดภาพให้มันดูดีขึ้นนะครับนี่คือลักษณะรูปภาพและคลิปสินค้าต้องเด่น ประการหลักการประการที่สามนะครับโปรโมชั่นต้องเด็ด เด็ดยังไงล่ะครับ โปรโมชั่นมีความสำคัญมากในการที่จะ กระตุ้น ความรู้สึกต้องการอยากซื้อลูกค้านะครับของลูกค้าเนี่ยครับ โดยหลักการแล้วเนี่ยการทำโปรโมชั่นต้องเตรียมการตั้งแต่เริ่มแต่เริ่มเราคิดเริ่มขายอะไรต้องต้องต้องเตรียมการเตรียมการโปรโมชั่นไว้เลยนะครับต้องวางแผนที่ดีว่าเราจะเริ่มขายอะไรจะทำยังไงใช้ อะไรส่วนลดใช้อะไรต่างๆเนี่ยใช้แคมเปญอะไรต่างๆที่มา ทำในโปรโมชั่นเราต้องเตรียมการนะครับ แล้วการวางแผนเรื่องการ ตั้งราคาสินค้าก็สำคัญนะครับสมมติใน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 ตลาดเราซื้อสินค้ามาหนึ่งตัวต้นทุน สามร้อยบาทนะครับ บางคนก็ไปบวกแค่ห้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับ คุณมีส่วนมีส่วนต่างน้อยมากนะครับ สินค้าถูกไม่ใช่ว่าจะดี สินค้ามันต้อง มันต้อง มันต้องพรีเมียมต้องต้องมีความแตกต่างจากคนอื่นนะ สังเกตไหมครับคนที่ขายราสินค้าราคาถูก ขายไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นราคาที่ในในตัวเดียวกันเนี่ยสินค้าที่แพงกว่าเนี่ย ลูกค้ารู้ว่าเอ๊ะมันแพงมันแพงมันต้องมีอะไรที่มัน มีความแตกต่างจากสินค้าตัวที่มันราคาถูกนะครับมันเป็นเป็นเรื่องของ เคล็ดลับนิดนึงนะครับ ในส่วนโปรโมชั่นนะครับ แต่การที่เราบวกนี่ผมเสนอให้บวกไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สามร้อย ก็ราคาตั้งราคาขายที่ หกร้อย บาทเลยนะครับ ไม่ต้องไปไปกลัวว่าลูกค้าจะไม่ซื้อนะครับ ยิ่ง ยิ่งมีความ ราคาสูงเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ แล้วเอาส่วนต่างนั้นเป็นค่าใช้จ่าย เป็นค่าแรงค่าตัวเราเราเอง ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ ส่วนลดราคาสินค้าเมื่อเราเมื่อเราลดให้กับลูกค้านะครับ หรือไว้สำหรับเตรียมการไปส่วนต่างเนี่ยไว้สำหรับการทำโปรโมชั่นนะครับ หลักการประการต่อไปครับ สินค้าต้องมีคุณภาพดี ดียังไง ดีโดยพื้นฐานเนี่ยลูกค้าต้องต้องต้องคัดเราต้องคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วไม่ว่า แหล่งที่มาแหล่งผลิตต่างๆเนี่ยต้องดีเป็นพื้นฐาน แต่สำคัญตรงที่ว่า สินค้าต้องดีที่ในแง่สินค้าตัวนั้นเนี่ยต้องแก้ปัญหากับลูกค้าได้ สมมติเป็น สินค้าเรื่องลดน้ำหนักต้องลดได้จริงๆ แล้วก็มีความปลอดภัยต่างๆตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วตัวนั้นเนี่ยต้องเป็นสินค้าที่อยู่ใน เทรนในกระแสที่ที่มีการต้องการอยากซื้อมาก ในในในเวลานั้นนะครับ ถ้าสมมติสินค้าดีนะครับ แต่ว่ามันมันไม่ไม่อยู่ในในเทรนเนี่ยตกเทรนไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครซื้อซื้อก็ซื้อน้อยมากนะครับ วิธีการที่เราจะ ตรวจว่า ตรวจสอบว่าสินค้านั้นอยู่ในในในเทรนในในกระแสหรือไม่นะครับ ผมใช้ Google Google Trend ในการ เข้าไป ตรวจตรวจตรวจ ตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับ ว่าสินค้าตัวไหนกำลังอยู่ในเทรนด์ในนี้เราก็ใช้ตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นในในช่วงที่ มีการกักตัวโควิด สิบเก้า นะครับ ทราบว่าหม้อหม้อทอดไฟฟ้าเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ขายดีมากในช่วงนั้นนะครับ เนื่องจากคนเข้าไปค้นไปไป search ไป search ในตัวนั้นเยอะมาก แล้วก็ของเนี่ยขายดีมากเนี่ยครับเป็นเป็นเป็นวิธีการเราไปค้นดูตรงไหนเราสงสัยเราอยากขายอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่า คุณอยากจะขาย แต่คุณคุณไม่รู้ว่าคุณอยากจะซื้อไหมนะครับ นี่คือคือความเป็นจริงที่ ส่วนใหญ่ที่ยังยังยังไม่ประสบความสำเร็จในการขายสินค้าออนไลน์นะครับ นึกอยากอะไรก็นึกอยากอะไรจับมาขายเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูตลาดไปดูอะไร ไม่ต้องดูคนซื้อนะครับ แต่จริงเป็นความเป็นปัญหาที่มีกับกับกับ พี่น้องขายออนไลน์มามาพอสมควรเหมือนกัน ประการสุดท้ายในหลักการที่ผมนำเสนอวันนี้นะครับ ต้องมีแบรนด์ของเราเองขึ้นมา ครับ คำถามว่าทำไมต้องมีแบรนด์ ต้องมีโลโก้มีอะไร แบรนด์นี่คือความ ความเป็นตัวเราเอง ความเป็นที่เป็นตัวตนเราเองที่ ให้ลูกค้าจดจำนะครับสำคัญที่สุดเรื่องแบรนด์เนี่ยนะครับ ถ้าเราเป็นคนเป็นดาราดังนี่ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับแบรนด์แบรนด์หรือหน้าตาของอย่างเคยมีข่าวข่าวว่าทางดาราทางณเดชน์นะครับเขาแค่ไปสมัคร ไอ จี ในวันแรกเนี่ยนะครับสมัครแอปพลิเคชัน ไอ จี เนี่ยในวันแรกมีคนติดตามถึงสองล้านคนเชื่อไหมครับนี่คือเขามีเขาเป็นคนดังเขาเป็นเป็นแบรนด์ตัวเองได้ไม่ไม่ยากเลยในการที่ที่จะให้คนมาติดตามในในในบัญชีเขาอะนะครับเอ่อแต่ในคำถามว่าเอ๊ะเราไม่เป็นดาราไม่ไม่ไม่เป็นคนดังเนี่ยเราจะมีเราจะสร้างแบรนด์สร้างตัวตนได้ไม่ได้ครับมันมีวิธีการเยอะแยะนะครับวิธีการสร้างแบรนด์ของของจากเราเราเริ่มเนี่ยก็เริ่มจากสร้างคุณค่าให้คนอื่นสร้างประโยชน์สร้างสินค้าที่เป็นที่สามารถแก้ปัญหากับลูกค้าได้นะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับเมื่อสิ่งนั้นเข้าไปแก้ปัญหากับลูกค้าได้อย่างอย่างสมมติว่าเขาเขามีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะครับเราก็มียาที่ไปช่วยลดน้ำหนักทำให้สุขภาพก็ดีขึ้นน้ำหนักลดลงแล้วก็หุ่นทรงเอวก็ดีขึ้นสามารถตอบโจทย์แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนี่แหละครับคือคือสิ่งที่เราให้คุณค่าแล้วเอาให้สินค้าเราเนี่ยไปแก้ปัญหากับลูกค้าได้อย่างได้อย่างได้ประโยชน์สูงสุดนะครับทีนี้ผมสรุปเรื่องเรื่องการสร้างสร้างสร้างแบรนด์สร้างตัวตนของเรานิดนะครับเราเริ่มจากความรู้ต่างๆที่เราเราเราเขียนผ่านบทความคอนเทนต์ดีๆต่างๆมีการบริการดูดีกับลูกค้ามีสินค้าดีๆให้กับกับกับเขาในการแก้ปัญหานี่แหละครับเพราะว่าถ้าคุณใช้ของดีเราขายของสินค้าดีๆแล้วก็ทำประโยชน์แก้ปัญหาคนอื่นได้เนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยจะจะช่วยในการตลาดคุณจะบอกต่อให้เราขายสินค้าได้ดีขึ้นอย่างอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับคำว่าปากต่อปากนะครับเอาเป็นว่านะครับสรุปสุดท้ายเรื่อง เรื่องการขายนะครับเรื่องการสร้างแบรนด์ต่างๆเนี่ยเราต้องเอาลูกค้าเป็นเป็นเป็นจุดศูนย์กลางเป็นที่ตั้งนะครับเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่นี่มันไม่ไม่ได้คิดเรื่องคำนวณเรื่องลูกค้าคิดแต่ว่าคุณจะเราจะเอาจะขายจะได้ได้อย่างเดียวแค่นั้นเองเอาความไรลูกค้าจะไงก็ช่างแต่ถ้าคุณคุณแคร์ลูกค้าคุณดูแลบริการก็ดีนะครับลูกค้ารายนั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสซื้อซ้ำได้สองครั้งสามครั้งสี่ครั้งแล้วแต่แล้วแต่ลักษณะการดูแลเรานะครับโดยหลักรวมแล้วประมาณนี้แหละครับหลักการที่ ขายของออนไลน์ยังไงให้ปังเนี่ย ผมสรุปรวมแล้วเนี่ย พี่น้องลองลองนำไป ประยุกต์ใช้กับสินค้าบริการท่านอยู่เนี่ย เป็นประโยชน์ที่สุดเพราะว่าเป็น หลักการที่พิสูจมาแล้วว่ามันได้ผลจริงๆนะครับหลักการง่ายๆนะครับสร้างแต่วันนี้ครับเริ่มสร้างตัวตนเริ่มสร้าง คอนเทนต์ดีๆเริ่ม มีสินค้าที่ออกไปช่วยเหลือแก้ปัญหากับผู้คนมากมายนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ มีข้อสงสัยประการใดนะครับ คอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้หรือจะแอดไลน์มาที่ไลน์ไลน์แอดผมก็ได้นะครับในไลน์ชื่อ Lek Channachot นะครับ และขอบคุณแล้วเดี๋ยวกันเจอใน คลิปข้างหน้าโอกาสข้างหน้าวันนี้สวัสดีครับ